สวัสดีครับ อันนี้ก็มาแบบหน้ามันๆเลยครับ ยังไม่ได้อาบน้ำ <laughs> อันนี้ก็เป็นเวลาประมาณ3 ทุ่มนะครับ พรุ่งนี้ผมหยุด ไม่ได้ทำงานก็เลย มันจะนอนดึกนิดนึง อาบน้ำดึกนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ พัสดุนะครับ ได้มาสั่ง พัสดุได้มาส่งนะครับ ก็เวลาประมาณ3 ทุ่มมาส่งเฉยเลย เป็นพัดลมนะ ผมสั่งพัดลมไปก็ราคาอยู่ที่ 400 กว่าบาท 499 บาท เดี๋ยวผมจะมาลองประกอบแล้วก็มารีวิวให้ทุกคนดูนะครับ ว่าอันนี้ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง สั่งจาก Shopee นะ เดี๋ยว ลองแกะแล้วก็ประกอบดูก่อนนะ <laughs> มันเป็นพัดลมขนาด 16 นิ้ว แต่ว่าไม่รู้ว่าจะ 16 นิ้วจริงไหมนะ ว่าราคามันก็ถูกใช่ไหม 400 กว่าบาท 500 ตีเป็น 500 แล้วกัน เนาะ โอเค เดี๋ยวไปชมรีวิวเลยครับ นี่ครับ เป็นไงครับ หน้าตามันก็เหมือนพัดลมนะครับ ผมก็ประกอบเสร็จแล้ว นี่ ไง มีเบอร์1เบอร์2เบอร์3เหมือนพัดลมธรรมดาเลย ก็ สามารถเลื่อนได้นะ ข้างหลังมันสามารถเลื่อนได้ แต่ผมดูวงจรแล้วมันก็เป็นพัดลมแบบ มือคนทำนี่แหละ <laughs> เนี่ย แต่ว่ามันล็อกไม่อยู่นะ เพราะว่าเขาให้ไอ้นี่มา <laughs> แต่เขาไม่ปิดให้นะ มัน มาอยู่อย่างนี้นะ ตอนผมแกะพัสดุออกมา <laughs> ผมก็ไม่ได้ถ่ายตอนประกอบด้วย โคตรฮาเลย เวลาผมก็ต้องหาไขควงมาไขตัวนี้ออกนะ แล้วก็ค่อยถอดตัวนี้ออก แล้วก็ค่อยใส่นี้เข้าไปก่อน แล้วค่อยยัดเข้ามาใหม่เหมือนเดิม เฮ้ย เป็นว่า ก็สวยอยู่นะครับ นี่ยี่ห้อ สมกับราคาเลยครับ อย่าไปคิดอะไรมาก เดี๋ยวผมลองเสียบปลั๊กให้ดูนะ เสียบปลั๊กละ เปิดเบอร์หนึ่งดิ เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้โห ลมแรง เบอร์สองดิ โอ้โห อย่างแรงอ่ะ เคี้ยว โคตรแรง บอกเลยโคตรแรง นี่ ดูการส่ายของมัน ไงล่ะ อ๋อ คุ้มค่าอยู่นะครับ ประมาณ 400 แต่ว่า ก็อาจจะใช้ได้ไม่นานมากนะครับ ผมคิดว่ามอเตอร์มันน่าจะถูก แล้วก็ตัวโครงสร้างมันก็ สมกับราคานั่นแหละ โอเค อันนี้ก็เป็นรีวิวสั้นๆนะครับสำหรับพัดลมมา <laughs> ถามว่าทำไมผมถึงซื้อพัดลมนะครับ ห้องผมมันก็มีแอร์อยู่นะครับ แต่ว่า ถ้าใช้แอร์ไปทุกวันนะครับ รับรองค่าไฟบานปลายแน่นอน มันก็เป็นหอพักเนาะไม่ใช่ไอ้แบบบ้านเช่าเงี้ย พอที่จะค่าไฟหน่วยละ4 บาทอะไรเงี้ย <laughs> นั่นแหละมันเป็นหอพัก ไงเราก็ต้องประหยัดตังค์ไว้ก่อนนะเนาะเราเพื่อที่เราจะเอาตังค์ที่เราได้มานะครับ ไปลงทุนนะครับ ได้มากขึ้นดีกว่าใช้คำนี้ดีกว่า เอาไปลงทุนได้มากขึ้นนะครับ จากปกติสมมติผมมีเงินเหลือเก็บ200เงี้ยหลังจากให้พ่อให้แม่ หลังจากที่ ใช้จ่ายส่วนตัวเสร็จ เงี้ยเหลือ200ผมก็เอาไปลงสมมุติเอาไปลงบิตคอยน์อย่างเงี้ย เอาไปลงบิตคอยน์200ทิ้งไว้อย่างเงี้ย แล้วถ้าผมใช้พัดลมเนี่ยแทนที่จะเป็นแอร์มันก็อาจจะประหยัดได้ สัก อีก400แล้วกันต่อเดือนอะค่าไฟมันอาจจะประหยัดได้มากกว่านั้นนะแต่ว่าผม คิดว่ามันอย่างต่ำๆคือต้องประหยัดลงไป400อะ ค่าไฟมันต้องถูกลง400อยู่แล้ว คิดว่าเพราะ ผมคำนวณจากการใช้หน่วยไฟละเปิดแอร์ตอนกลางคืนนะมัน
ก็ใช้ไฟประมาณวันละ5หน่วย แล้วก็ถ้าวันเสาร์อาทิตย์นะครับที่ผมหยุดผมก็จะใช้ไฟประมาณ10หน่วยมันก็จะสูงอยู่นะครับ ค่าไฟ <laughs> โอ้ยผมมาบ่นอะไรเนี่ยเดี๋ยวเอาเป็นว่าคลิป
นี้ก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ดี ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ สำหรับคลิปหอพักหรือว่ารีวิวหอพักถ้าอยากให้ทำก็เดี๋ยวผมทำให้นะครับ แต่ถ้าไม่อยากดูก็ไม่เป็นไร ในข้างหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ลืมพูดประโยคนี้ตลอดเลย สวัสดีครับ บ๊ายบาย